พาคุณผู้ชมนะไปขี่ช้าง แล้วก็ไปจิบกาแฟอุ่นๆ ไปดูช้างแสนรู้ คนรักเส้นก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขาคุณผู้ชม ได้ขึ้นช้าง ได้ขี่ช้างไปทำบุญไหว้พระด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบในที่เดียว อิ่มใจ อิ่มท้องแถมอิ่มบุญ ว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนตามไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะดีดีพาคุณผู้ชมมาปักหมุดที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ไปชมช้างแสนรู้เห็นไหมคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ โดยมีนายสิทธิศักดิ์แย้มพรายพิรมนะคะนายอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็มาเป็นประธานในพิธี เปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อย่างเป็นทางการนี่แหละค่ะ บรรยากาศก็คลึกครื้นอย่างที่เห็นเลยนะคะ พาไปดูจุดท่องเที่ยวจุดแรกที่แนะนำก็คือนี่เลยคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมการขี่ช้างทำบุญระยะทาง 1 กิโลเมตรนะคะ ระหว่างทางค่ะเราก็จะได้ชมธรรมชาติสองข้างทางที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามอย่างที่เห็นค่ะ ร่มรื่นแบบนี้นะคะ มองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมดเลย แล้วก็เมื่อขึ้นไปถึงนะคะ เราก็จะได้ไปไหว้พระต่อบุญนะคะคุณผู้ชม เสริมบุญกันสักหน่อยสร้างอุโบสถไม้สักครอบพระพุทธรูปองค์ใหญ่กันนะคะ แล้วก็ไปขอพรหลวงพ่อทอง หลวงพ่อขาวทันใจ และรูปเหมือนหลวงปู่สังวานที่วัดหลวงปู่สังวานเขมโก อดีตพระกรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ โดยช้างหนึ่งเชือกคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ ขึ้นได้2คนแบบนี้เลยนะคะ ระยะทางที่ไปก็ประมาณสัก1 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาไปกลับประมาณ 30 นาทีนะคะเขาคิดราคาเดียว 300 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีช้างมาให้บริการนำเที่ยว 4 เชือกด้วยกันค่ะ ส่วนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วง 11 โมงเช้าถึงบ่ายโมงตรงนะคะ เราก็จะพบกับการแสดงของช้างแสนรู้ ช้างพลายพาโชคนะคะ แล้วก็ช้างพลายแดนสยามนั่นเองนะคะที่จะมาโชว์การปาเป้าลูกโป่งควงฮุลาฮูปนะ แบบนี้เลย แล้วก็ช้างแดนซ์ นี่ฮุลาฮูปแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็มีการเต้นกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังร่วมให้อาหารช้างกันได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เอาใจคนรักเส้นนะคะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะ ดูกิจกรรมเหนื่อยๆแล้วนี่ก็ต้องมาชิมของอร่อยๆกันสักหน่อย ที่นี่ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอิ่มบุญสังเกตภาชนะไหมคะ ในถ้วยในชามธรรมดาเขาไม่ใส่ เขาใส่ในกะลาแบบนี้นะคะ ก็มีให้ชิมทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเสิร์ฟใส่มาในถ้วยกะลาค่ะ แล้วก็ให้ลูกค้านั่งรับประทานกันแบบห้อยขาชิลๆไปพร้อมๆกับชมวิวทิวทัศน์ป่าเขาที่รายล้อมอยู่แบบนี้ด้วยละค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะจิบกาแฟอุ่นๆอร่อยๆนะไปจิบกาแฟแลช้างไปด้วยนะคะที่นี่ก็มีร้านกาแฟ Highway Coffee นี่คือชื่อร้านนะพร้อมเมนูเครื่องดื่มกาแฟอร่อยๆไว้คอยบริการด้วยละค่ะเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะไปที่นี่ที่เดียวอย่างที่บอกไปนะคะครบจบจริงๆค่ะแจกพิกัดกันเลยดีกว่าให้เราไปชมช้างแสนรู้กำลังโยกย้ายส่ายสะโพก dance ไป dance มาแบบนี้นะพิกัดอยู่ที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงด่านช้างค่ะตั้งอยู่ที่ถนน 333 สายด่านช้างบ้านไร่หลักกิโลเมตรที่ 71 นะคะห่างจากอำเภอด่านช้างเพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมาคอยบริการดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ